สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วง เที่ยงวันนี้นะครับ เรายังคงติดตามในส่วนของพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะครับในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับย้ำว่าในวันนี้ยังมีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะครับโดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำซึ่งเดี๋ยวมาอัปเดตโมเดลล่าสุดนะครับก็คือมาแน่และก็ค่อนข้างจะแม่นยำในช่วง หลายๆวันที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับมาแน่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้ พื้นที่ต่อไปนี้เตรียมรับมือพายุฤดูร้อนนะครับเจาะถล่มนะครับซึ่งจะไปสอดคล้องกับในส่วนที่กรมอุตุนิยมวิทยานะครับได้ออกประกาศแจ้งเตือนเป็นพื้นที่เสี่ยงนะครับทั้งสีเหลืองและก็สีแดงวันนี้นะครับ เสี่ยงภัยในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงที่ที่สำคัญก็คือเป็นลักษณะของพายุฤดูร้อนนะครับจะมาในช่วงที่อากาศกำลังร้อนจัดนะครับ เมื่อมีฝนก็จะเกิดทั้งลมและก็ฝนเดี๋ยวเรามาเช็คในส่วนของข้อมูลพื้นที่เสี่ยงภัยนะครับเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยสูงนะครับสีแดง ซึ่งประกอบไปด้วยวันนี้ ภาคอีสานตอนบนกับภาคเหนือฝั่งตะวันออกนะครับมีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองได้สูงนะครับโดยเฉพาะในโซนจังหวัดต่อไปนี้นะครับหนึ่งจังหวัดเชียงใหม่สองเชียงรายนะครับสามพะเยาสี่จังหวัดน่านหกแพร่เจ็ดอุตรดิตถ์แปดพิษณุโลกเก้าเลยนะครับ สิบหนองบัวลำพูสิบเอ็ดอุดรธานีสิบสองบึงเอ่อสิบสองหนองคายนะครับสิบสามบึงกาฬสิบสี่สกลนครแล้วก็ สิบห้านครพนมนะครับจังหวัดต่อไปนี้นะครับที่พูดไปเมื่อกี้นี้เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยสีแดงนะครับที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาให้เป็นสีแดงเสี่ยงลมกระโชกแรงและก็ฝนฟ้าคะนองนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของพื้นที่เสี่ยงสีเหลืองวันนี้นะครับโดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำประกอบไปด้วย แม่ฮ่องสอนนะครับจังหวัดตากจังหวัดลำพูนลำปางนะครับ สุโขทัยราชบุรีอุทัยธานีนครสวรรค์นะครับเพชรบูรณ์ลพบุรีสระบุรีนครนายกฉะเชิงเทราชลบุรีสระแก้วนครราชสีมาชัยภูมิแล้วก็ขอนแก่นนะครับนี่คือในส่วนของพื้นที่เสี่ยงสีแดงและก็สีเหลืองที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาจัดทำโมเดลไว้นะครับ ซึ่งก็จะมาสอดคล้องกับข้อมูลจากโมเดลของศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางจากยุโรปนะครับที่ได้จัดทำโมเดลไว้เดี๋ยวเรามาดูนะครับ โมเดลตั้งแต่ช่วงเที่ยงวันนี้นะครับถ้าดูจากตรงนี้พื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิด พายุฝนฟ้าคะนองนะครับในรูปแบบของลมแรงและก็ อาจจะมีลูกเห็บตกในหลายพื้นที่นะครับถ้าดูจากในช่วงโมเดลเที่ยงวันนี้โดยประมาณนะครับท่านผู้ชมเป็นเวลาโดยประมาณแล้วก็พื้นที่ที่เกิดก็ไม่ได้ครอบคลุมทั้งจังหวัดนะครับอย่างเช่นบอกว่าพะเยาก็อาจจะเกิดบางส่วนของพะเยานะครับ มาดูนะครับในส่วนของจังหวัดเชียงรายนะครับพะเยา ลำปางนะครับเชียงใหม่บางส่วนน่าน แพร่นะครับอุตรดิตถ์ สุโขทัยกำแพงเพชรจังหวัดตากนะครับ แล้วก็พิษณุโลกนะครับนี่คือในโซนทางด้านภาคเหนือในช่วงประมาณเที่ยงนะครับ แล้วก็จังหวัดเลยนะครับเลยฝั่งอีสานนะครับเน้นเป็นอีสานตอนบนเลย หนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคาย บึงกาฬนะครับสกลนครนครพนมนะครับกาฬสินธุ์แล้วก็มุกดาหารนะครับ ส่วนภาค กลางตอนบนก็จะเป็นนครสวรรค์นะครับเพชรบูรณ์แล้วก็ลพบุรีรวมทั้งในส่วนของอุทัยธานีนะครับ นี่คือการคาดการณ์โมเดลฝนในช่วงประมาณเที่ยงวันนี้นะครับเดี๋ยวไล่ดูโมเดลล่าสุดกันไปเรื่อยๆนะครับพอช่วง สิบสามนาฬิกาก็ยังคงมีการกระจายตัวมากขึ้นนะครับ แต่ว่าลักษณะสีเข้มแล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองแล้วก็ลมกระโชกแรงได้สูงนะครับ ประกอบไปด้วยบึงกาฬนครพนมนะครับ สกลนครกาฬสินธุ์ อุดรธานีหนองคายนะครับแล้วก็หนองบัวลำพูบางส่วนเลยเกือบทั้งหมดนะครับเพชรบูรณ์พิษณุโลก อุตรดิตถ์แพร่ พะเยาน่านนะครับเชียงรายบางส่วนสุโขทัยพิษณุโลกบางส่วนกำแพงเพชร นครสวรรค์พิจิตรบางส่วนแล้วก็ตากนะครับรวมทั้งกาญจนบุรีและก็อุทัยธานีบางส่วนนะครับ ตรงนี้เป็นโมเดลช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาวันนี้นะครับเป็นการจำลองโมเดลพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของ พายุฤดูร้อนนะครับ เป็นพื้นที่เสี่ยงที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนนะครับในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้ แล้วก็พอไปดูในช่วง สิบสี่นาฬิกานะครับยิ่งเข้มขึ้นนะครับอาจจะเป็นจุดเดิมแต่ว่า สีนี้เข้มขึ้นก็คือหมายความว่า ลักษณะความรุนแรงของลมและฝนอาจจะมากขึ้นนะครับย้ำว่าพื้นที่ที่เป็นสีนี้ไม่ได้ทั้งจังหวัดนะครับก็เป็นการพลอตโมเดลแต่ว่าบริเวณที่มีโอกาสที่จะเกิดอาจจะเป็นระดับอำเภอหรือระดับตำบลนะครับเป็นลักษณะของฝนในช่วงหน้าแล้งนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับในช่วงประมาณ สิบสี่นาฬิกาก็จะเป็นจังหวัดน่านนะครับ จังหวัดน่านถ้าเจาะลงไปนะครับจะมีสีที่เป็นสีเข้มนะครับ นี่ครับสองแควนะครับ สองแควแล้วก็อำเภอปัวนะครับ ปัวแล้วก็บ่อเกลือ บ่อเกลือแล้วก็ทุ่งช้างนะครับ แล้วก็น่านถ้าดูจากตรงนี้นะครับสีเข้มพะเยาอำเภอเมืองพะเยานะครับแล้วก็อำเภองาวลำปาง แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่สีเข้มมากเลยก็คือตรงนี้นะครับ แถวจังหวัดเลยนะครับรอยต่อระหว่างไทยกับสปป.ลาวแถวเชียงคานนะครับท่าลี่ ภูเรือนะครับสีเข้มนะครับภูเรือท่าลี่วังสะพุงนะครับของเลย ที่เป็นสีเข้มเพชรบูรณ์นี่หล่มสักนะครับ ดูจากตรงนี้หล่มสักของเพชรบูรณ์เป็นสีเข้มสีเข้มหมายความว่าโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองซึ่งค่อนข้างจะหนักสูงนะครับแล้วก็จังหวัดตากนี่สีเข้มนะครับก็คือ อยู่ที่อำเภอเมืองนะครับอำเภอเมืองตากนะครับ แล้วก็อำเภอวังเจ้า ฝั่งนี้จะเป็นอำเภอพบพระนะครับ แล้วก็คลองลานกำแพงเพชรแล้วก็อุ้มผางจังหวัดตากนะครับลานสักอุทัยธานีสีเข้มนี้นะครับมีโอกาสเกิดในส่วนของ ฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงนะครับ มาดูฝั่งอีสานฝั่งนี้นะครับ อีสานตอนบนเน้นน้ำโสมนายูงนะครับ ปากชม ของ รอยต่อระหว่างเลยกับอุดรธานีนะครับ ภูเรือจังหวัดเลยนะครับนี่สีเข้มนะครับ พรเจริญบึงกาฬนะครับมีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองสูงอำเภอเมืองบึงกาฬด้วยนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นสี กระจายการกระจายตัวของสีเหลืองสลับกับสีเข้มนะครับสีเหลืองสีเข้มออกแดงก็คือมีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองได้สูงนะครับซึ่งถ้าจำลองเป็นโมเดลของฝนก็จะออกมาเห็นเป็นสีแดงตรงนี้นะครับตรงจุดนะครับที่พูดไปเมื่อกี้ในส่วนของภาคตะวันออกยังคงมีโอกาสเกิดฝนได้ในบางพื้นที่อยู่นะครับถ้าดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้ตรงนี้คือ สิบสี่นาฬิกานะครับ พอไปช่วง สิบห้านาฬิกาก็มีการกระจายตัวมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะตรงนี้ ที่เป็นจุดเดิมนี้นะครับพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของ ฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงนะครับแถวกำแพงเพชรนะครับ กำแพงเพชร อุ้มผาง จังหวัดตากนะครับแล้วก็ลานสักรอยต่อระหว่างตากกับอุทัยธานีนะครับแล้วก็ทองผาภูมิกาญจนบุรีสังขบุรีไซโยก มีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ ในส่วนของฝั่งนี้ก็จะเป็นน่านนะครับจังหวัดน่านแถวทุ่งช้างแถวบ่อเกลือแถวปัวนะครับ มีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองวังเหนือลำปางนะครับแล้วก็เชียงดาวเชียงใหม่นะครับเสมิงเชียงใหม่ นี่คือโมเดลนะครับในส่วนของจังหวัดน่าน แล้วก็ฟากท่าอุตรดิตถ์เด่นชัยแพร่นะครับร้องกวางแพร่วังชิ้นแพร่บางส่วนนะครับทุ่งเสลี่ยมบางส่วนมีโอกาสเกิดในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองภูเรือท่าลี่เลยเชียงคานเลยนะครับ ลมสักเพชรบูรณ์ชนแดนเพชรบูรณ์นะครับ แล้วก็ชัยภูมิบางส่วนถ้าดูจากโมเดลตรงนี้นากลางหนองบัวลำพูอำเภอเมืองหนองบัวลำพูนะครับ อุดรธานีบางส่วนมีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะครับแล้วก็หนองคายบางส่วนนะครับ วานรนิวาสนะครับสกลนครกุฉินารายณ์กาฬสินธุ์บางส่วนนะครับ มีโอกาสเกิดในส่วนพายุฝนฟ้าคะนองได้นะครับถ้าดูจากโมเดลตรงนี้ก็จะเห็น สีเข้มนะครับถ้าดูโมเดลของพื้นที่ที่มีโอกาสเกิด พายุฝนฟ้าคะนองตรงนี้เป็นรอยต่อระหว่าง อุดรนะครับอุดรกับ หนองบัวลำพูนะครับกับขอนแก่นนะครับโซนนี้สีเข้ม มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนหนักได้นะครับโดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำ บ่ายแก่ๆแล้วก็อาจจะต่อเนื่องถึงดึกนะครับ ตรงนี้จะเป็นเชียงดาวเชียงใหม่นะครับ นี่คือโมเดลในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาวันนี้นะครับ สิบห้านาฬิกา พอช่วง สิบหกนาฬิกานะครับก็กระจายตัว มาโซนนี้นะครับตรงนี้จุดนี้จะเป็นแถวรอยต่อระหว่าง สกลนครกับอุดรธานีนะครับแถววานรนิวาสแถวหนองหานนะครับ แถว ตรงนี้นะครับหนองหาน แล้วก็สว่างแดนดินนะครับโซนนี้รอยต่อระหว่างอุดรกับ สกลนคร บึงกาฬแล้วก็หนองคายบางส่วนมีโอกาสเกิดฝนได้นะครับสกลนครนะครับ ศรีสงครามนาว่านครพนม นี่คือลักษณะการกระจายตัวของฝนในช่วงบ่ายวันนี้นะครับแถวอุตรดิตถ์ พิษณุโลกนครสวรรค์เชียงใหม่นะครับ ในส่วนของกลุ่มฝนนะครับ มีโอกาสกระจายตัวของกลุ่มฝนได้ค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะในช่วง บ่ายแก่ๆนะครับถึงหัวค่ำนะครับ โซนฝั่งนี้จังหวัดตากนะครับอำเภออุ้มผางแล้วก็รอยต่อระหว่างตากกับ อุทัยธานีนะครับมีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองสูงทองผาภูมิไซโยกสังขบุรีสวนผึ้งราชบุรีนะครับแล้วก็แก่งกระจานเพชรบุรี ฝั่งตะวันออกนะครับสอยดาวจันทบุรีตราดมีโอกาสเกิดฝนได้แกลงระยองนะครับสระแก้วนะครับฝั่งนี้นครราชสีมายังคงมีลุ้นฝนได้อยู่นะครับ เลยอุดรธานีบางส่วนนะครับ แล้วก็หล่มสักเพชรบูรณ์บางส่วนชัยภูมิบางส่วน ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองนะครับในส่วนของอัปเดตโมเดลล่าสุดวันนี้ในช่วงเที่ยงนะครับ ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองตรงนี้เป็น สิบเจ็ดนาฬิกา ก็ยังจุดเดิมนะครับโซนอีสานตอนบนแล้วก็ ภาคเหนือนะครับรวมทั้ง ภาคตะวันตกนะครับภาคกลางฝั่งตะวันตกกาญจนบุรีอุ้มผางโซนนี้ ยังคงมีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองได้ต่อเนื่องนะครับถ้าดูจากโมเดลตรงนี้นะครับ แล้วก็ น่าจะเป็นอีกวันหนึ่งที่หลายพื้นที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองได้นะครับในช่วงวันนี้โดยเฉพาะ ในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับเน้นเป็นช่วงบ่ายถึงค่ำ ซึ่งเดี๋ยวประมาณช่วงเย็นก็จะมาอัปเดตข้อมูลเรียลไทม์อีกครั้งหนึ่งช่วงนี้ฝนจะมา รอบดึกๆค่อนข้างจะเยอะนะครับมารอบดึก ในส่วนของกลุ่มฝนนะครับ นี่คือ สิบเจ็ดนาฬิกา พอ สิบแปดนาฬิกาโซนอีสานตอนบนนี้ยังคงมีลุ้นนะครับรอยต่อระหว่างสกลนครกับอุดรธานีแล้วก็บึงกาฬนะครับ แล้วก็แถวสกลนครนครพนม ฝั่งนี้จะเป็นพิษณุโลกนะครับยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนประปรายได้นะครับในส่วนของ กลุ่มฝนวันนี้นะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงเที่ยงวันนี้ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปประมวลผลผ่านแอปพลิเคชัน windy ดอท คอม นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ